พวกนี้คือสินค้าอีกแบรนด์หนึ่งที่พี่ทำนะ เป็นสินค้าจัดรายการนะ ก็จะมีกางเกงทรงช่าง ริโอจิโน่ ริโอจิโอ
กางให้เขาดู
แกนะ แกนี่ตอนนี้มีแบบสีเป็น super black นะ ตัวหนึ่ง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ กระบอกใหญ่นะพวกนี้กระบอกใหญ่ แล้วก็มีสียีน สียีนนะ สียีน แล้วก็สีที่ขายดีๆก็คือสี Midnight สี Midnight พวกเนี้ยขายดีนะ ซึ่งราคาก็ ไม่แรงเลย แล้วใส่ก็ได้แบบ feeling เหมือนเราได้ใส่กางเกงตัวราคาแพงๆนะ เพราะว่า แค่ต้องพูดตรงๆอ่ะมันมาจาก โรงงานเดียวกันอ่ะ แต่ถามว่า ก็ต้องยอมรับนะ เพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมาก แต่ถามว่าใส่ทำงานใส่อะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องกลัวเลย ก็คือจะขาดก็ขาดเถอะ ซื้อใหม่ได้ ที่มีลูกค้าบอกว่าทำงานพวกแบบ ผู้ใช้แรงงานนะ เขาซื้อที2ตัว3ตัวเลยนะ เขาไม่สนใจเลย นี่ก็เป็นอีก product นึงนะ โอเคนะ ไป